ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้ขอต้อนรับครับเข้าสู่ช่วงของข่าว Roblox เช่นเคยนะครับในวันนี้ วันนี้ครับมีอัปเดตนะครับตัวของไอเทมจำกัดเวลาเช่นเคยนะครับที่แทบจะมาเนี่ยทุกสัปดาห์กันนะครับคุณผู้ชมครับณตอนนี้รวมถึงข่าวสำคัญครับทั้งตัวของ Roblox ครับที่มีการเปลี่ยน Avatar ตัวเองครับหลังจากที่ไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยเป็นเวลาเนี่ยหลายปีต่อเนื่องกันนะคุณผู้ชมครับซึ่งการเปลี่ยนครั้งนี้เนี่ยเปลี่ยนจากดีครับไปแย่กว่าเดิมนะครับถามว่าทำไมในข่าววันนี้เนี่ยจะอธิบายนะคุณผู้ชมครับรวมถึงตัวของ UGC ก็อป Limited ครับที่ทาง Roblox เนี่ยเริ่มออกมาตอบโต้นะครับหลังจากที่ประเด็นนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นปีแล้วนะครับทาง Roblox เนี่ยได้ออกแถลงการณ์นะครับกับประเด็นเรื่องนี้นะคุณผู้ชมครับซึ่งเรื่องราวนะครับจะเป็นอย่างไรก่อนเข้าเนื้อหาคลิปกันนะคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง BadForm นะครับและกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคุณผู้ชมครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับซึ่งในข่าววันนี้จะเป็นอย่างไรไปชมเลยดีกว่าครับ Account Roblox เปลี่ยน Avatar ตัวเองแล้ว Account Roblox ครับถ้าใครไม่ทราบนะครับ Account นี้เนี่ยมันมีตัวตนอยู่จริงนะครับในตัวของ Roblox ซึ่ง Account ตัวนี้ครับมักจะมีชื่อปรากฏนะครับในการสร้างไอเทมขายบ่อยๆนะครับทั้งไอเทม Limited แล้วก็ไอเทมเก่าๆนะครับจากทาง Roblox ก่อนที่ไอเทม UGC เนี่ยครับจะมายึดไปนะคุณผู้ชมครับโดย Account Roblox ครับแต่เดิมเนี่ยจะใส่ชุดนะครับเป็นชุดคล้ายกับ Guest นะครับแต่มันไม่ใช่ Guest นะเออแล้วก็มีตัวของกางเกงพิเศษครับหมวกพิเศษแล้วก็เสื้อพิเศษนะครับของ Roblox ซึ่งล่าสุดนี้ครับ Account Roblox เนี่ยมีการเปลี่ยน Avatar ใหม่ครับแต่เดิมครับที่เป็นตัวแพ็กเกจแมนนะครับแล้วก็ใส่ชุดเหมือน Guest กลายเป็นตัวเหลี่ยมครับแล้วก็ใส่เสื้อสีน้ำเงินนะคุณผู้ชมครับกางเกงสีฟ้าคือจะบอกว่าเป็นเสื้อก็ไม่ได้ครับเพราะว่ามันเหมือนชุดโป๊คุณผู้ชมครับที่ตัวละครเนี่ยมันไม่ใส่เสื้อผ้าอยู่แต่กลับใส่หัวครับหน้าขยับได้แทนนะคุณผู้ชมครับหลายคนสงสัยครับว่าทำไมถึงมีการเปลี่ยนชุดตัวของ Roblox นะแล้วก็ตัวเสื้อเนี่ยครับเหมือนจะไม่โหลดด้วยนะครับกับเสื้อใหม่อันนี้ซึ่งตอนนี้หลายคนที่ยังสับสนอยู่นะครับว่าทำไมถึงมีการเปลี่ยนแปลงตัวของชุด Roblox นะทั้งที่มันไม่จำเป็นเลยครับเพราะแต่เดิมเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วอะเพราะว่า Account ตัวเนี้ยมีหน้าที่แค่หน้าที่เดียวครับคือการอัปโหลดไอเทมนะครับมาขายใน Avatar Shop เท่านั้นหน้าที่อื่นครับไม่มีนะครับแล้วก็ตัวชุดเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเลยก็ได้นะครับแต่กลับมีการเปลี่ยนชุดของตัวละครตัวนี้ต้องรอดูต่อไปครับว่าอนาคตเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงชุดเพิ่มเติมไหมนะครับเนื่องจากว่าไอชุดเนี้ยมันเหมือนชุดใส่ไม่เสร็จนะคุณผู้ชมไอเทมจำกัดเวลาขายใหม่ใน Roblox ล่าสุดวันนี้ครับมีอัปเดตไอเทมจำกัดเวลานะครับมามากถึงสามชิ้นด้วยกันนะครับหนึ่งในนั้นครับเป็นไอเทมที่ขายนะครับจำกัดนะครับอีกสองชิ้นเนี่ยเป็นไอเทมลดราคาเฉยนะคุณผู้ชมครับชิ้นแรกครับไอเทมจำกัดเวลานะคุณผู้ชมครับกับ Radiant Fanus Lantern นะครับราคา สี่สิบ Robux ไอเทมชิ้นนี้ครับขายนะครับจำกัดเวลานะครับขายเพียงแค่ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เมษายนนี้เท่านั้น ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีเอฟเฟกต์ด้วยนะคุณผู้ชมครับ คือเป็นตัวของโคมไฟใส่หัวนะครับ ใครสนใจซื้อกันได้นะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยไปแล้วไปรับนะคุณผู้ชม อีกชิ้นหนึ่งครับ อันนี้ไม่ได้ขายแบบจำกัดเวลานะครับ แต่ว่าลดราคานะครับแบบสูงมากนะคุณผู้ชมครับ กับตัวของเขานะ Butterfly Altar of Spring นะครับ ขายรับฤดูใบไม้ผลิด้วย ซึ่งมาขายครับตั้งแต่วันนี้ครับจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ครับเมษายนนี้นะครับ ในราคา ห้าสิบ Robux ชิ้นสุดท้ายครับคือตัวของกีตาร์ไทยนะครับ อันนี้ขายไวหน่อยครับตั้งแต่วันนี้ครับถึงวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้นะครับ โดยขายครับในราคา เจ็ดสิบห้า Robux เท่านั้นนะคุณผู้ชมครับ ซึ่งถ้าผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยราคาของไอเทมชิ้นนี้ครับจะเพิ่มขึ้นนะคุณผู้ชมครับ ใครสนใจไปซื้อกันได้นะครับ ทั้ง สาม ชิ้นนี้นะครับ ทั้งตัวของโคมไฟ เขาแล้วก็กีตาร์ไทยนะคุณผู้ชมครับ อัปเดตภาพตัวอย่างเกมนินจาเต่าจากทาง GameFam ล่าสุดนี้ครับทางตัวของ Nickelodeon นะครับได้จับมือกับทาง GameFam นะครับทำเกม สอง เกมครับมาใน Roblox เกมแรกครับคือเกมอย่าง SpongeBob SquarePants นะครับกับอีกเกมหนึ่งครับคือเกมอย่างนินจาเต่านะครับ Teenage Mutant Ninja Turtle นะครับซึ่งตัวของเกม SpongeBob SquarePants เนี่ยเราเห็นภาพตัวอย่างไปเยอะแล้วนะครับล่าสุดนี้ครับมีภาพตัวอย่างครับมาจากเกมของนินจาเต่านะครับที่เป็นภาพคร่าวๆครับจากทาง GameFam นะครับซึ่งเป็นแบบนี้เลย คือผมดูแล้วเนี่ยก็ตกใจเหมือนกันนะครับที่เห็นภาพประมาณนี้ ซึ่งตัวเกมมันจะมีชื่อว่า Teenage Mutant Ninja Turtle Mutant Mayhem นะครับ เป็นเกมแนวที่น่าจะเป็นเกมแนวต่อสู้ ผมเดานะคุณผู้ชมครับจากชื่อของเกม ซึ่งตัวของตัวละครเนี่ยก็รูปทรงมันดูแปลกๆเนาะ มันออกไปแนว Roblox มากเลยครับกับตัวละครตัวเต่านี้นะครับ ต่างจาก SpongeBob SquarePants ที่เอกลักษณ์มันสูงกว่านะคุณผู้ชม ซึ่งตัวเกมตัวนี้ครับยังไม่ทราบนะว่าจะปล่อยมาตอนไหนนะครับ เนื่องจากว่าตัวเกมตอนนี้เนี่ยมีแค่ภาพตัวอย่างคร่าวๆนะครับเท่านั้นนะครับ โมเดลยังไม่มานะคุณผู้ชมครับกับตัวเกมตัวนี้ เชื่อว่าน่าจะปล่อยครับภายในปีนี้เนี่ยครับกับเกมนินจาเต่านะครับ ต้องรอติดตามตอนต่อไปนะคุณผู้ชมครับกับเกมนี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับกับเกมนินจาเต่านะครับใน Roblox นะคุณผู้ชม เกม Family Guy ใน Roblox เกม Family Guy ครับอันนี้ผมต้องบอกว่าเป็นข่าวหนึ่งที่ไม่น่าเชื่อนะว่าจะมีจริง แต่ว่าข่าวหลุดเกมนี้เนี่ยมาเยอะมาก ถ้าใครไม่ทราบนะครับการ์ตูน Family Guy ครับเป็นการ์ตูนนะครับที่ฉายทางโทรทัศน์นะครับ ซึ่งเป็นการ์ตูนที่เป็นเรทแบบไม่ใช่ทั่วไปอ่ะ เป็นเรทที่อาจจะต้อง สิบสาม ปีขึ้นไปดูครับ เนื่องจากว่ามุกเสียดสีเยอะมากนะคุณผู้ชมครับในการ์ตูนเรื่องนี้แล้วก็เนื้อหาบางอย่างครับที่ไม่เหมาะครับกับเด็กดูนะครับ แต่การ์ตูนเรื่องนี้ครับมาปรากฏครับเป็นอีเวนต์ใน Roblox คือเขาใช้ว่าเป็นอีเวนต์นะคุณผู้ชมครับ อาจจะไม่มีของฟรีแจกนะครับ แต่ว่าตัวเกมตอนนี้เนี่ยข่าวหลุดเยอะมากตั้งแต่ จี ยู ไอ ครับ รวมถึงโมเดลตัวละครครับที่ปรากฏครับผ่านทาง Twitter อย่าง Roblox Leaker New and Leak นะคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายคนก็เดาว่าไอ้ข่าวหลุดเนี้ยเป็นข่าวปลอมนะครับ แต่ว่า ตัวของทวิตนี้เนี่ยก็แชร์มาเยอะมากจนหลายคนเริ่มไม่เชื่อว่าเป็นข่าวปลอมนะครับ เพราะมันมีเยอะจริงๆ ซึ่งต้องรอดูต่อไปครับว่าเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมจริงหรือเกมเท็จนะคุณผู้ชมครับกับเกมอย่าง Family Guy นะครับ แต่บอกคร่าวๆเลยคือตัวเกมเนี้ยก็น่าติดตามนะครับกับเกมของ Family Guy ใน Roblox นะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับและจะดีแค่ไหนนะครับกับเกมนี้นะคุณผู้ชมแหม คิดไม่ถึงเลยจริงว่าจะมีเกมแบบนี้นะครับมาใน Roblox ได้นะ ทีมงาน Roblox ออกมาตอบโต้ประเด็น UGC ก็อป Limited แล้ว ล่าสุดนี้ครับทางตัวของ Dev Forum นะครับได้มีการเขียนนะเป็นโพสต์ครับต้องใช้เป็นกระทู้นะคุณผู้ชมครับ พูดถึงตัวประเด็นนะครับที่ไอเทม UGC เนี่ยครับไปก๊อป Limited หลายครั้งนะคุณผู้ชมครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทีมงานครับจับตาดูนะคุณผู้ชมครับ ซึ่งตัวของทีมงาน Roblox ครับก็เขียนประกาศนะครับผ่านทางตัวของ Dev Forum นะครับใจความประมาณว่าจะมีการออกมาจัดการนะครับกับไอเทมก๊อป Limited มากขึ้นนะคุณผู้ชมครับ คือมันจัดการมากขึ้นมาช่วงนี้ก็เยอะอยู่นะ เพียงแต่ว่าหลายครั้งครับไอเทม Limited เนี่ยมันจะหลุดครับระบบตรวจสอบของ Roblox มาได้หลายครั้งนะคุณผู้ชมครับแล้วก็เผลอมาขายได้ครับใน Avatar Shop ซึ่งตัวของ Roblox เนี่ยประกาศนะว่าจะมีการเพิ่มนะครับระบบในการตรวจจับมากขึ้นนะครับ จากเดิมที่ตรวจจับเนี่ยอาจจะคลุมเครือไปหน่อย แล้วก็ตัวของไอเทมเนี่ยมันหลุดมาได้ง่ายมากนะคุณผู้ชมครับ อาจจะมีการตรวจจับครับเพิ่มเป็นสองเท่านะคุณผู้ชมครับ ส่วนตัวของไอเทมครับที่เผลอมาขายครับใน Marketplace เนี่ยหรือว่าในตัวของ Avatar Shop เนี่ยจะมีการที่ลบทิ้งนะคุณผู้ชมครับเหมือนเดิมนะครับ บางชิ้นเนี่ยจะกลายเป็น off sale นะครับหรือว่าโดนลบตัวโมเดลทิ้งไปเลย ซึ่งเขาบอกครับว่าไอเทมดังกล่าวเนี่ยถ้าคุณเผลอซื้อไปเนี่ยครับทาง Roblox ครับจะคืนตังค์ให้นะครับเป็นจำนวนเต็มจำนวนนะคุณผู้ชมครับหลังจากซื้อไปนะครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยไอเทมที่เป็นไอเทมก๊อป Limited เนี่ยมักจะจบด้วยการที่โดนลบทิ้งนะคุณผู้ชมครับแล้วก็ใส่ไม่ได้ ซึ่ง Roblox เนี่ยก็จะคืนตังค์ให้แบบเดิมนะคุณผู้ชม แต่ย้ำเตือนนะว่าไม่ซื้อจะดีกว่านะครับถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยต้องรอตังค์คืนนานเหมือนกันนะคุณผู้ชมครับกับไอเทมเหล่านี้ เพราะฉะนั้นนะครับซื้อไอเทมที่ไม่ก๊อปจะดีกว่านะครับดีกว่าไปซื้อก๊อปมานะคุณผู้ชมครับป้องกันปัญหาการที่รอ Robux คืนด้วยนะครับในส่วนนี้ ซึ่งต้องรอดูครับว่าตัวของ UGC เนี่ยจะมีไอเทม Limited ก๊อปน้อยกว่าเดิมไหมนะครับเนื่องจากว่าปัญหานี้เนี่ยมันเรื้อรังครับมาเป็นเวลาเนี่ยหลายปีแล้วนะคุณผู้ชมครับกับ UGC นะคุณผู้ชม และนี่ก็คือข่าวทั้งหมดครับของ Roblox ในวันนี้นะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมชื่นชอบข่าวไหนเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม